ดีเจเต่า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลบีนะคะ ที่ช่องมิตซูบิชิตีจัดหนักนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สาขางามวงวานเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือเจ้า ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัว GT Plus นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีค่าสีขาวเพิ่มนะคะ อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนาะ ตัวนี้เป็นรถของพี่อิ๋วนะคะ ระยะการจองและทำสัญญาเนี่ย และถึงวันรับรถอะค่ะ สี่วันเท่านั้นเอง มาดูกันค่ะว่าพี่อิ๋วได้อะไรเป็นพิเศษ แล้วบีแถมอะไรให้พี่อิ๋วบ้าง มากันเลยค่ะ มาชมกันเลย บ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นกล้องนะคะ กล้องมองด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะของเราออกแบบเป็น Advanced Dynamic Shield นะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยจะมีเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อกันเลยดีกว่าค่ะ ของเรานะคะตัวนี้นะคะล้อของเรานะคะจะเป็น สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้ลงหลุมอะไรสบายใจแน่นอนค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะของเราจะเป็นกล้องซ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าของเราอะค่ะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยมีกล้องรอบคันให้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เลย ของเราเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวนี้ของเราบีแถมสครับเพจให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้เลยนะคะตะเนนคิ้วกันศาสตร์ค่ะ ตัวนี้บีก็แถมให้คุณลูกค้าเหมือนกันค่ะแล้วหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานมั่นใจได้เลยค่ะว่าใช้ได้จริงแน่นอนนะคะ และข้างหลังของเรานะคะ ก็จะมีเป็นถาดท้ายนะคะ แถมให้กับลูกค้าไปอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เอาไว้รองสัมภาระนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายในการใช้ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วตัวนี้ก็มีกล้องด้านหลังนะคะ พร้อมเส้นกะระยะที่แปรผันตามพวงมาลัยด้วยค่ะสำหรับเจ้า Pajero Sport GT Plus ตัวนี้นะคะ มีระบบ Kick Sensor เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับลูกค้านะคะ ในกรณีที่คุณลูกค้าค่ะ ถือของสองมือนะคะ ตัวนี้เพิ่มความสะดวกสบายทั้งเข้าแล้วก็ออกค่ะ ในกรณีที่ออกมาเนอะเราก็สามารถติดปิดได้เลย ในตัวเริ่มต้นนะคะของ Pajero Sport ของเรามีให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุ้มจริงๆค่ะ ตามมาดูภายในกันนะคะ ของเรานะคะเจ้าตัว Pajero GT Plus นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าของผู้ขับนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นพวงมาลัยตัวนี้จะเป็น multifunction นะคะ มาพร้อม cruise control นะคะ แล้วก็ตัวนี้มีเกียร์ paddle shift ให้แล้วนะคะ ของเราค่ะมีกล้องรอบคันตัวนี้นะคะ กล้องหน้ากล้องด้านข้างและกล้องด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ของเรามีรับรอง Apple CarPlay Android Auto แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเปิดเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อลงมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นแอร์นะคะ ออโต้ซ้ายขวาแยกกันนะคะ อิสระค่ะ ต่อไปตัวนี้จะมีตัว Wireless Charger นะคะ สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาไว้เพื่อเปิดนะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮค่ะ และหน้าหลังของเรานะคะ ก็จะมีเป็นตัวจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็เปิดดูหนังฟังเพลงได้เลยค่ะ ที่ตีจับหนักทั้งทีไม่ได้ของแถมก็ต้องได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ คุณพี่อิ๋วนะคะ ดาวเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดเลยค่ะ ตัวนี้คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลย สุดยอดไปเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานแล้วก็บีด้วยนะคะ ขออนุญาตไปส่งมอบรถก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
思い出を冷めてしまうんだろうな。青い。